สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องเกษตรกรก็จะพาท่านผู้ชมมาชมแปลงหญ้าหวานที่ปลูกไว้บนคันนานะครับ ปลูกไว้บริเวณ ไหล่ถนนขอบถนนนะครับ ซึ่ง เราทำถนนเนี่ยยื่นลงไปในกลางทุ่งนานะครับ ระหว่างแปลงนาของเรานะครับ ซึ่งข้อดีของการทำถนนออกยื่นลงไปในนาเนี่ยก็คือง่ายต่อการเดินทางการขนส่งการขน อุปกรณ์การเกษตรต่างๆ ปุ๋ยยา ทุกอย่างนะครับ ขนเวลาเราเกี่ยวข้าว ผลผลิตที่เสร็จแล้วเราก็ขนขึ้นมาตามถนน ช่วงที่ทำถนนเราก็เอาหญ้าหวานมาปลูกไว้สองข้างทางครับ ข้างซ้ายก็จะเป็นกล้วยนะครับ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า ส่วนข้างขวาก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ซึ่งหญ้าหวานที่ปลูกไว้ตามคันนาเนี่ยตามไหลทางตามถนนเนี่ยมันจะมีความ สมบูรณ์มากนะครับ อุดมสมบูรณ์มากเพราะว่าหนึ่งมีน้ำเยอะมีอยู่ใกล้น้ำมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งข้อดีของหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยเวลาถึงหน้าแล้งมาเนี่ยเขาก็จะ ทนแล้งได้ดีเป็นมากๆเลยนะครับ เป็นเหมาะสำหรับการเป็นพืชเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกสำหรับเป็นอาหารสัตว์นะครับ สัตว์กินพืชทั้งหมดนะครับเหมาะมากเพราะว่าหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยมันมีเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับค่อนข้างจะสูง ที่บ้านผมเนี่ยจะปลูก ไว้สำหรับแรก ๆ เลยจุดประสงค์คือปลูกไว้สำหรับเลี้ยงไก่นะครับ เราเลี้ยงไก่ไก่ไข่ไก่พันธุ์ไก่บ้านนี่เยอะมาก มันก็ช่วยในการประหยัด อาหารนะครับ แล้วก็ทำให้ไก่แข็งแรงนะครับ ไม่เป็นโรคภัยง่ายนะครับ ก็ท่านสมาชิกท่านไหนที่สนใจที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานไปขยายพันธุ์ไปปลูกนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับมีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะครับ เอามีตั้งแต่ขนาดทดลองปลูกนะครับ 20 30 ท่อน 40 50 ท่อน ถึง 100 ท่อน ถึง 3 400 ท่อน ก็มีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ผมก็จะปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ไปเปิดไปดูเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากติดตามช่องหญ้าหวานช่องเกษตรกรนี้ไว้นะครับ จะมีเรื่องราวของการทำเกษตรแบบง่ายๆแบบผสมผสานนะครับ ง่ายๆ สามารถทำได้นะครับ มาบอกกล่าวบอกเล่ากับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ก็ขอสวัสดีครับ ขอจบแค่นี้ครับคลิปนี้ครับ